สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันเรื่องเส้นทางสู่การดับทุกข์นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่เรียกว่าอรหัตผลเนี่ยแหละครับ จุดหมายสูงสุดเลยในทางพุทธศาสนา
อืม ซึ่งข้อมูลจากเอ่อคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธวจนะเนี่ยนะคะ
ครับ
ชี้ไว้ค่อนข้างชัดเลยค่ะว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบปุ๊บปั๊บหรือก้าวกระโดดเดียวถึง
อ๋อ ไม่ใช่ก้าวกระโดด แต่เป็นลำดับขั้นที่ต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
ใช่ค่ะ เป็นลำดับขั้นที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเข้าใจเลย
ครับ วันนี้เราก็จะมาไล่เรียงกันดูว่า แต่ละขั้นเป็นยังไง แล้วมันเชื่อมโยงกันยังไงบ้างนะครับ
ได้เลยค่ะพระพุทธวจนะนี่ให้ภาพเหมือนขั้นบันไดเลยค่ะ ต้องก้าวไปทีละขั้นจริง
งั้นขั้นแรกเลย ขั้นพื้นฐานที่สุดคืออะไรครับ เหมือนเคยได้ยินว่าต้องเริ่มจากศรัทธา
ๆ ถูกต้องเลยค่ะศรัทธาในที่นี้คือไม่ใช่แค่งมงายนะคะ แต่เป็นความเชื่อมั่นที่มันผลักดันให้เกิดการกระทำค่ะ
การกระทำ
คือการเข้าไปหาท่านผู้รู้แจ้ง หรือที่เรียกว่าสัปปบุรุษ ผู้ที่เข้าใจความจริงอริยสัจนะคะ
อ๋อ ศรัทธาเป็นตัวสตาร์ทให้เราออกเดินทางไปหาความรู้
ใช่ค่ะ แต่แค่เข้าไปหาอย่างเดียวยังไม่พอเนาะ
ครับ ในคำสอนบอกว่าต้องเข้าไปนั่งใกล้ด้วย แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือ เงี่ยโสตลงสดับ
ตรงนี้สำคัญมากๆค่ะ ไม่ใช่แค่ไปอยู่ใกล้ๆตัว แต่ต้องแบบตั้งใจฟังจริงๆ เปิดใจรับฟังคำสอน
คือต้องได้ฟังธรรมอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ การฟังอย่างตั้งใจนี่แหละค่ะ คือประตูสู่ขั้นต่อไปเลย
พอได้ฟังแล้วทำไงต่อครับ ต้องจำไว้
ค่ะ ต้องทรงจำธรรมนั้นไว้ แต่แต่ก็ไม่ใช่แค่จำเฉยๆนะคะ
อืม ต้องทำอะไรเพิ่มครับ
ต้องใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความของธรรมที่จำได้ด้วยค่ะ เหมือนเราเอามาคิด เอามาย่อยให้มันเป็นความเข้าใจของเราเองจริง
เหมือนประมวลผลข้อมูลที่ได้มา
ๆแม่นยำมากค่ะ การใคร่ครวญเนี่ยแหละค่ะ ที่มันเปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นปัญญา
ครับ
แล้วพอเราพิจารณาอย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ย ธรรมะแท้ๆ มันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์
ทนต่อการเพ่งพิสูจน์คือยิ่งตรวจสอบยิ่งมั่นใจไม่ใช่ว่าห้ามสงสัย
ใช่ค่ะ แล้วพอเราเห็นว่ามันจริงด้วยปัญญาของเราเองนี่แหละ มันทำให้เกิดฉันทะ
ฉันทะความพอใจ
ค่ะ เกิดจากความเข้าใจไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันมา
อ่าฮะ พอใจจากข้างในจริงๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วฉันทะที่มาจากความเข้าใจนี่แหละค่ะ เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญเลย มันทำให้เกิดอุตสาหะ
อุตสาหะหรือความเพียรพยายาม
ค่ะ เป็นความเพียรที่แบบมุ่งมั่น มาจากใจที่เห็นคุณค่าแล้ว ไม่ใช่การฝืนใจทำ
โอเค มีศรัทธาไปหาฟัง จำ คิด พิสูจน์จนพอใจ แล้วก็เกิดความเพียร แล้วต้องทำไงต่อให้ถูกทางครับ
ก็ต้องปรับจูนค่ะ ต้องพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม
สมดุล
ค่ะ คือปฏิบัติให้มันพอดีพอดี ไม่ตึงไปไม่หย่อนไป เหมือนเดินสายกลางอะค่ะ
หาจุดที่พอเหมาะกับตัวเอง
ใช่ค่ะ พอเจอจุดสมดุลแล้วก็ตั้งตนไว้ในธรรมนั้น คือยึดมั่นปฏิบัติตามแนวทางนั้นอย่างสม่ำเสมอ แน่วแน่ไม่วอกแวก
ฟังดูเป็นกระบวนการที่เอ่อต่อเนื่องแล้วก็มีเหตุผลมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ศรัทธาจนมาถึงตั้งมั่นปฏิบัติ
ค่ะ เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจน
แล้วปลายทางสุดท้ายของทั้งหมดนี้คืออะไรครับ
คือการบรรลุเป้าหมายสูงสุดค่ะ การกระทำให้แจ้งซึ่งบรมสัจด้วยกาย และเห็นแจ้งแทงตลอดซึ่งบรมสัจนั้นด้วยปัญญา
คำว่ากระทำให้แจ้งด้วยกายนี่เอ่ออาจจะฟังดูเข้าใจยากนิดหน่อยครับ มันหมายถึง
มันหมายถึงการประจักษ์แจ้งความจริงสูงสุด หรือบรมสัจด้วยประสบการณ์ตรงเลยค่ะ ไม่ใช่แค่การเข้าใจด้วยความคิด
ไม่ใช่แค่ในหัว แต่เป็นการรู้จริง
ใช่ค่ะ เป็นการรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติ การฝึกฝน จนเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตใจจริง ๆ เป็นผลรวมจากทุกขั้นตอนที่เราคุยกันมานี่แหละค่ะ
ๆ ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่าเส้นทางสู่อรหัตผลตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ มันเป็นกระบวนการที่เป็นระบบมาก ๆ เลยนะครับ
ค่ะ มีเหตุมีผลรองรับทุกขั้น
ไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์หรือข้ามขั้นกันได้ง่าย
ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้เมื่อเราพอจะเห็นภาพลำดับขั้นที่เอ่อชัดเจนจากพระพุทธวจนะแล้วเนี่ย ก็น่าชวนคิดต่อนะคะ
ๆ ครับ คิดต่อว่าอะไรครับ
ว่าในโลกยุคปัจจุบันเราเนี่ยอะไรอาจจะเป็นความท้าทายใหญ่ที่สุดในการเดินตามเส้นทางนี้
อืม น่าคิดครับ
แล้วการที่เราเข้าใจแผนที่หรือลำดับขั้นตอนเนี้ยมันจะช่วยให้เราเตรียมตัวหรือรับมือกับความท้าทายหลังนั้นได้ดีขึ้นยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ ปกติเวลาเราเลือกที่อยู่หรือเลือกคบใคร เราก็อาจจะมองหาความสะดวกสบายใช่ไหมคะ แต่ว่าเอ่อมีหลักเกณฑ์หนึ่งจากคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธวจนะที่แบบน่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนจะให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่า วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าสำหรับภิกษุเนี่ยการเลือกที่อยู่หรือแม้แต่การเลือกคบคนอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดกันแน่ ระหว่างความก้าวหน้าในธรรมกับเอ่อความสะดวกสบายเรื่องปัจจัยสี่
ครับผม
เกณฑ์สำคัญที่สุดจริง ๆ ค่ะ ในการเลือกสถานที่หรือเลือกบุคคลเนี่ยตามพระพุทธวจนะนี้คืออะไรคะ
หัวใจหลักเลยนะครับที่พระพุทธวจนะเน้นย้ำมากๆเลยก็คือ ความเจริญงอกงามในธรรมครับผมไม่ใช่เรื่องอื่นใดเลย คือไม่ใช่ความสะดวกสบายทางวัตถุ โดยมีตัวชี้วัดที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนนะครับสี่อย่างด้วยกันคือ การอยู่ณที่นั้นหรือคบหากับบุคคลคนนั้นเนี่ยต้องส่งเสริมให้หนึ่งสติที่ยังไม่เคยตั้งขึ้น ก็สามารถตั้งมั่นขึ้นมาได้ สอง. จิตที่ยังไม่สงบยังไม่ตั้งมั่น ก็สามารถสงบตั้งมั่นได้ สาม. อาสวะหรือก็คือกิเลสที่มันหมักหมมในใจเราที่ยังกำจัดไม่ได้ ก็ต้องนำไปสู่ความสิ้นไปได้ แล้วก็สี่ครับ อนุตตรโยคิกะแขมธรรม หรือเอ่อธรรมอันเกษมสูงสุดปลอดภัยจากกิเลสทั้งปวงที่เป็นเป้าหมายสุดท้ายของการปฏิบัตินะครับ ที่ยังไม่ถึงก็ต้องสามารถบรรลุได้ด้วยการอยู่ที่นั่นหรือคบคนนั้น ส่วนปัจจัย สี่ ทั้งจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ หรือยารักษาโรคเนี่ยในพระพุทธวจนะระบุชัดว่าเป็นแค่เครื่องมือครับ เป็นเครื่องอาศัยให้ร่างกายมันอยู่ได้ เพื่อจะปฏิบัติธรรมต่อเท่านั้นเอง ไม่ใช่เป้าหมายเลยที่เข้ามาบวช ท่านถึงกับมีข้อความให้ภิกษุระลึกเสมอๆว่า เราไม่ได้ออกจากเรือนมาบวชเพราะเหตุแห่งปัจจัยสี่พวกนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นแค่เครื่องมือเนาะ
ครับผม
ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกค่ะ คือคำสอนได้ให้แนวทางไว้ค่อนข้าง เอ่อ เรียกว่าเด็ดขาดเลยไหมคะ ในสถานการณ์ที่ต่างกันออกไป ถ้าสมมติว่าที่นั่นหรือคนนั้นไม่ได้ช่วยให้ธรรมะเราเจริญตามเกณฑ์สี่ข้อนั้นเลย เราต้องทำยังไงคะ
ครับ อันนี้มีกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากๆ สองกรณีเลยครับ ที่ท่านระบุว่าภิกษุต้องหลีกไปสถานเดียว กรณีแรกนะครับคือ ถ้าอยู่แล้วธรรมะไม่เจริญตามเกณฑ์สี่ข้อนั้นเลย แล้วก็ปัจจัยสี่ก็ยังหายากอีกลำบากมาก แบบนี้คือเอ่อต้องไปทันทีเลยครับ ไม่ต้องรอไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนก็ตาม
โห ทันทีเลยนะคะ
ครับ ส่วนกรณีที่สองนี่น่าสนใจมาก คือ ถ้าอยู่แล้วธรรมะไม่เจริญเหมือนกัน แต่ว่าชีวิตความเป็นอยู่สบายมาก ปัจจัยสี่หาง่ายไม่ขาดแคลนเลย กรณีนี้ท่านก็ยังคุมชี้แนะให้หลีกไปอยู่ดีครับ
อ้าว แม้จะสบายแต่ถ้าทำไม่เจริญก็ยังต้องไปเหรอคะ
ใช่ครับ ต้องไปเพราะเป้าหมายไม่ใช่ความสบายทางวัตถุ
โห เป็นหลักการที่แบบชัดเจนมาก เด็ดเดี่ยวมากจริง ๆ ค่ะ เหมือนกับว่าความสบายเฉยๆ นี้อาจจะเป็นกับดักได้เหมือนกันนะคะ ถ้าทำไม่ก้าวหน้า
ถูกต้องครับ อาจจะทำให้เราเพลินไปได้
แล้วในทางกลับกันล่ะคะ ถ้าสถานการณ์นั้นมันเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมล่ะคะ
ก็มีอีกสองกรณีครับที่คำสอนแนะนำว่าพึงอยู่ กรณีที่สามคือ ถ้าอยู่แล้วธรรมะเจริญก้าวหน้าดีเลย ทั้งสติทั้งจิตการลดละกิเลส หรือการมุ่งสู่เป้าหมายสูงสุดเนี่ย มันเป็นไปด้วยดี แต่ว่าปัจจัยสี่กลับหายากมาก มีความลำบากในการใช้ชีวิตพอสมควร กรณีนี้ท่านบอกชัดเจนเลยครับว่าพึงอยู่ต่อไป
อ๋อ ให้อยู่ต่อ
ครับ เพราะนี่คือเป้าหมายหลักที่เราบวชมา
ค่ะ
ก้าวหน้าดีมากๆ แล้วก็ปัจจัยสี่ก็หาง่ายด้วย ไม่ลำบากอะไรเลย แบบนี้ท่านบอกว่าพึงอยู่ในเสนาสนะนั้นจนตลอดชีวิตได้เลยครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ อันนี้คือดีที่สุดเลย
ใช่ครับผม
สรุปได้เลยนะคะว่านี่คือการจัดลำดับความสำคัญที่แบบแน่วแน่มากๆ เป้าหมายทางธรรมต้องมาก่อนจริง ๆ ความสะดวกสบายทางวัตถุเป็นเรื่องรองแบบชัดเจนเลย
ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือหลักการนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเลือกป่า หรือที่เรียกว่าวนปัตที่พระชอบไปอยู่กันเท่านั้นนะครับ แต่ในพระพุทธวจนะเนี่ยท่านขยายความครอบคลุมไปถึงการเลือกอาศัยในหมู่บ้าน นิคม นครหรือชนบทด้วย หรือแม้กระทั่งการเลือกคบหาบุคคลนะครับ ก็ใช้เกณฑ์เดียวกันนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อ ใช้กับคนก็ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ หลักการสำคัญยังเหมือนเดิมเป๊ะ คือสถานที่นั้นๆ หรือบุคคลนั้นๆ เนี่ยเกื้อกูลต่อการปฏิบัติเพื่อความสิ้นไปแห่งอาสวะ และการบรรลุอนุตตรโยคะเขมธรรมหรือไม่ ถ้าใช่ก็ควรอยู่ หรือควรคบหา แต่ถ้าไม่ใช่ก็ควรหลีกเลี่ยงครับผม
เป็นแนวทางที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ชี้ตรงไปที่เป้าหมายอย่างแท้จริงเลย มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะคะ ความก้าวหน้าภายในนี้สำคัญกว่าปัจจัยภายนอกจริง
ครับผม และหลักการนี้ก็นำไปสู่คำถามที่เอ่อน่าสนใจชวนให้เราคิดต่อนะครับ ว่าแนวคิดที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับเป้าหมายสูงสุดทางจิตวิญญาณแบบนี้ ที่อยู่เหนือความสะดวกสบายหรือผลประโยชน์เฉพาะหน้าเนี่ย มันจะสามารถนำมาปรับใช้หรือให้แง่คิดอะไรกับชีวิตเราในด้านอื่น ๆ หรือในบริบทนอกเหนือไปจากชีวิตของภิกษุได้บ้างไหม
ๆ อืม นั่นสินะคะ
ไอ้สิ่งที่บางทีมันดูน่าเพลินใจเนี่ยทำไมทำไมมันถึงกลายเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ไปได้ซะงั้น ในพระพุทธวจนะเนี่ยท่านชี้ไปที่คำว่านันทิ หรือที่แปลว่าความเพลินนั่นแหละครับ ว่าเป็นตัวการหลักเลย
อืม นันทิ
ใช่ครับ มันเริ่มง่ายๆเลยคือจากการที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยไปรับรู้ไปเจอสิ่งต่าง
ค่ะ สิ่งเร้าภายนอก
ๆ ครับ สิ่งที่ท่านใช้คำว่าแบบน่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจอะไรพวกนี้แหละครับ ที่มันดูดี ดูชวนให้รัก ชวนให้ติดใจ
อือหือ ซึ่งตรงนี้มันก็น่าสนใจนะคะ คือเอ่อไม่ใช่แค่ความรู้สึกชอบหรือพอใจแบบธรรมดาธรรมดานะ
อ๋อเหรอครับ มันต่างกันยังไง
ค่ะ คือนันทิในความหมายที่พระพุทธองค์ตรัสเนี่ย มันลึกกว่านั้น มันคือสภาวะที่เราเข้าไป เอ่อ เรียกว่าเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาอยู่ในอารมณ์นั้น
โห เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมา
ๆ ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่รับรู้ว่าเออสิ่งนี้ดีจัง แต่เราเข้าไปเกาะติด เข้าไปพัวพัน เข้าไปเมาหมกอยู่กับมันเลย อันเนี้ยล่ะค่ะ คือจุดที่นันทิมันเกิดขึ้น
โอ้เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าปัญหาจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือความคิดนั้น ๆ โดยตรง
ไม่ใช่ค่ะ
แต่มันอยู่ที่ปฏิกิริยาข้างในใจเราที่เข้าไปพัวพัน เข้าไปยึดติดกับมันอย่างเข้มข้นนี่เอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก คือตัวอารมณ์มันก็เป็นของมันอย่างนั้น แต่พอเราเข้าไปเมาหมก เข้าไปเพลินกับมันมากๆเนี่ยแหละ ปัญหาเริ่มเกิด
มันคือการเข้าไปร่วมวงอย่างที่คุณว่าเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพระพุทธองค์ก็ตรัสย้ำไว้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่า ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้ เพราะความเกิดขึ้นแห่งนันทิ
โอ้โห ตรงๆเลย
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งที่ตรัสว่า เพราะความเพลินเป็นสมุทัยจึงเกิดมีทุกขสมุทัย คือคำว่าสมุทัยเนี่ยมันแปลว่า เหตุเกิดหรือต้นตอ
ชัดเลยครับ คือท่านชี้เลยว่าความเพลินแบบที่เข้าไปยึดติดนี่แหละ คือสมุทัย คือต้นเหตุให้เกิดทุกขสมุทัย หรือการก่อตัวขึ้นของความทุกข์
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพรวมดูนะคะ จะเห็นว่านันทิหรือความเพลินแบบนี้เนี่ยแหละ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเอ่อสะพานเชื่อมเลย
สะพานเชื่อม
ค่ะ เชื่อมระหว่างประสบการณ์ที่น่าพอใจที่เราเจอ กับความทุกข์ที่มันจะตามมา มันเป็นเครื่องก่อขึ้นโดยตรงเป็นตัวจุดชนวนเลยก็ว่าได้
เข้าใจแล้วครับ งั้นความเพลินในความหมายนี้ มันก็เลยลึกกว่าแค่ความรู้สึกชอบธรรมดาธรรมดา
ลึกกว่ามากค่ะ มันคือความยึดติด ความหลงไหล การที่เราเอาใจเข้าไปผูกพัน ไปพัวพัน ไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นๆ ไม่ใช่แค่การรับรู้เฉยๆว่า เออ อันนี้ดี อันนี้น่าพอใจ
โห ชัดเจนมากครับ ต้นตอของความทุกข์จริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งสวยงามหรือเรื่องดีๆ ที่อยู่ข้างนอกตัวเราเลย
ไม่ใช่อยู่ที่ตัวสิ่งเหล่านั้น
ครับผม แต่อยู่ที่ปฏิกิริยาในใจเราเองนี่แหละ ที่เรียกว่านันทิหรือความเพลิน แบบที่เราเผลอเข้าไปเกาะติด เผลอเข้าไปพัวพัน เมาหมกกับมัน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันอยู่ที่ท่าทีภายในของเราล้วนๆ
ในเมื่อคำสอนชี้ชัดขนาดนี้แล้วว่า ไอ้การเข้าไปยึดติดหมกมุ่นในอารมณ์ที่น่าพอใจมากๆ ผ่านนันทิเนี่ย มันคือประตูสู่ความทุกข์
ค่ะ
แล้วการที่เราเข้าใจกลไกนี้อย่างถ่องแท้เนี่ย มันพอจะให้แนวทางอะไรเราได้บ้างไหมนะ เกี่ยวกับการเอ่อรับมือกับความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าปรับเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อประสบการณ์ต่างๆ
อ๋อ เพื่อที่จะลดหรือว่าดับทุกข์ในชีวิตประจำวันของเราได้ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ การจะดับทุกข์ให้สิ้นเชิงได้เนี่ยนะคะ มีจุดเริ่มต้นที่เอ่อน่าสนใจมากจากคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ คือท่านบอกว่าต้องเริ่มจากการดับสิ่งที่เรียกว่านันทิ ซึ่งแปลว่าความเพลินหรือความติดใจในอารมณ์ ฟังดูเอ่ออาจจะขัดขัดความรู้สึกนิดหน่อยนะคะ เพราะความเพลินเนี่ยปกติเราก็มองว่าเป็นสิ่งดีๆที่เราอยากมีกันใช่ไหมคะแต่ทำไมล่ะคะ ทำไมการดับสิ่งนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น ขนาดเป็นกุญแจสู่การดับทุกข์ได้เลย แล้วนันทิที่ว่าเนี่ย เอ่อ หน้าตาจริงๆมันเป็นยังไงกันแน่คะ
ครับ เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากครับผม วันนี้เราจะมาเออลองมาเจาะลึกความหมายและก็ความสำคัญของนันทิกัน ตามที่ปรากฏในพระพุทธวจนะนะครับ เพื่อจะทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้น ถึงกลไกที่ทำให้เกิดทุกข์ และก็ที่สำคัญมากๆเลยคือกลไกที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ และก็การหลุดพ้นของจิตใจ ซึ่งอืมถือเป็นแก่นสำคัญในคำสอนเลยครับ
เจ้านันทิตัวนี้มันไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น รู้รส สัมผัสทางกาย หรือว่ารับรู้ทางใจได้อย่างไร แล้วการรู้เท่าทันตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย จะช่วยปลดล็อกเราออกจากวงจรของความทุกข์ได้ยังไงบ้าง เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยนันทิกันเลยดีกว่า จากพระพุทธวจนะเนี่ย ท่านไม่ได้หมายถึงแค่ความสุขความสบายใจแบบเอ่อผิวเผินทั่วไปนะคะ แต่นันทิคือความเพลินในระดับที่มันลึกกว่านั้น เป็นความพร่ำชื่นชมสรรเสริญ หรืออาจจะถึงขั้นเมาหมกหมกมุ่นอยู่กับอารมณ์ต่างๆที่มันน่าพอใจ ซึ่งเราก็รับเข้ามาผ่านตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจของเรานี่แหละค่ะ พระพุทธวจนะถึงกับบรรยายลักษณะของอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งของนันทิไว้ว่า เป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ชนิดที่แบบยวนตายยวนใจให้รักเลยนะคะ เป็นเหมือนที่ที่เราเข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ แล้วก็เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจด้วยค่ะ
ครับตรงนี้ชี้ให้เห็นความเข้มข้นของมันเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ชอบเฉยๆนะ แต่มันเป็นการเข้าไปเกาะเกี่ยว ผูกพันอย่างลึกซึ้ง และจุดนี้เองครับที่เป็นหัวใจสำคัญที่เชื่อมโยงไปสู่ความทุกข์โดยตรงเลย เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างชัดเจน และก็หนักแน่นมากครับว่า ความดับทุกข์มี เพราะความดับแห่งนันทิ และก็ยังทรงย้ำด้วยนะครับว่า ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์มีได้ เพราะความดับไม่เหลือแห่งความเพลิน นี่คือความสัมพันธ์แบบเอ่อเหตุและผลที่ตรงไปตรงมามากๆเลย ตราบใดที่เรายังมีความเพลิน หรือนันทิเกาะกุมใจเราอยู่กับอารมณ์เหล่านั้น ความทุกข์ก็ยังดับไปไม่ได้ครับ
โห ฟังดูแล้วการดับนันทินี่เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ นะคะ เพราะมันดูเหมือนจะฝังรากลึกอยู่ในประสบการณ์ของเรามากๆเลย แล้วเราจะมีวิธีจัดการกับมันได้ยังไงบ้างคะคำสอนของพระพุทธเจ้าให้แนวทางเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
แนวทางก็เอ่อค่อนข้างตรงไปตรงมาเช่นกันครับ คือต้องไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกในอารมณ์เหล่านั้น พูดง่ายๆก็คือต้องรู้ทันแล้วก็ไม่ไหลตามไปกับความรู้สึกเพลินที่มันเกิดขึ้น แต่ว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้เราทำแบบนั้นได้นะครับ คือการฝึกพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง หรืออนิจจังของสิ่งต่างๆ ที่เราประสบอยู่ตลอดเวลา ทั้งรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และก็ธรรมอารมณ์ คือสิ่งที่รู้ทางใจ
อ๋อ การเห็นความไม่เที่ยงนี่เองที่เป็นเครื่องมือสำคัญ แล้วเราจะเห็นความไม่เที่ยงในอารมณ์ที่มันน่าเพลินพวกนั้นได้ยังไงคะ ทั้งๆที่ใจมันก็อยากจะเกาะเกี่ยวไว้
ใช่ครับ การเห็นความไม่เที่ยงนี่คือเครื่องมือหลักเลย วิธีปฏิบัติที่พระพุทธวจนะแนะนำคือ ต้องกระทำในใจซึ่งรูปทั้งหลายโดยแยบคาย และเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปทั้งหลาย ให้เห็นตามที่เป็นจริงคำว่าโดยแยบคายในที่นี้ก็หมายถึงการใช้ปัญญาพิจารณาอย่างถูกวิธีนะครับ มองให้ทะลุไปถึงธรรมชาติที่แท้จริงของมัน ซึ่งหลักการนี้ก็ใช้กับเสียง กลิ่น รส สัมผัส แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในใจได้เหมือนกันครับ พอเราเห็นตามความเป็นจริงซ้ำๆว่า เออ ทุกสิ่งที่น่าเพลินนั้นน่ะ มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มันไม่คงทนถาวรเลย จิตมันจะค่อยๆ เกิดสภาวะที่เรียกว่าความเบื่อหน่ายขึ้นมาเองครับ
เอ๊ะ คำว่าเบื่อหน่ายในที่นี้ เอ่อ ฟังดูอาจจะรู้สึกติดลบไปหน่อยนะคะ มันหมายถึงความรู้สึกหดหู่ท้อแท้หรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ใช่เลยครับ อันนี้เป็นจุดที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับ เบื่อหน่ายหรือนิพพิทาในทางธรรมเนี่ยไม่ได้หมายถึงความซึมเศร้า หดหู่หรือแบบรังเกียจผลักไสนะครับ แต่หมายถึงการที่จิตมันคลายออกจากความกำหนัด หรือคลายจากความยึดมั่นถือมั่น เพราะมันเห็นความจริงแล้วว่า สิ่งที่เคยยึดว่าน่าเพลินน่าครอบครองน่ะ แท้จริงแล้วมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์เพราะทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงหรืออนัตตา มันจึงเป็นการปล่อยวางด้วยปัญญาครับ เป็นความรู้สึกสงบโปร่งเบา ไม่ใช่ความทุกข์ เหมือนเราดูหนังสนุกสนุกๆแต่พอเรารู้ว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่ง เราก็ดูด้วยความเข้าใจ ไม่ได้อินจนยึดติดเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้นครับ
อืม เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ แล้วเหมือนว่าพระพุทธวจนะยังชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่น่าสนใจ ระหว่างนันทิคือความเพลินเนี่ย กับอีกคำหนึ่งคือราคะด้วยใช่ไหมคะ ที่แปลว่าความกำหนัดหรือความติดใจอย่างแรงกล้า
ถูกต้องครับ สองสิ่งนี้สัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออกเลย พระพุทธวจนะกล่าวว่า เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ หมายความว่า เมื่อความเพลินหรือนันทิหมดไป ความกำหนัดติดใจอย่างแรงกล้าหรือราคะก็หมดตามไปด้วย และในทางกลับกัน เมื่อราคะสิ้น นันทิก็สิ้นด้วย มันดับไปพร้อมๆกันเลยครับ เหมือนเหรียญที่มีสองด้าน
อ๋อ แสดงว่าการทำงานกับนันทิ ก็คือการทำงานกับราคะไปในตัวนั่นเอง
ใช่เลยครับ และการที่ทั้งนันทิและราคะดับสิ้นไปพร้อมกันนี่แหละครับ คือสภาวะที่นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า วิมุตติ หรือจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ตามที่พระพุทธวจนะกล่าวไว้ นี่คือเป้าหมายสูงสุด คือการดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ผ่านการละวางความเพลิน หรือนันทิ และความกำหนัดหรือราคะ ด้วยปัญญาที่เห็นความจริง คือความไม่เที่ยง ในทุกๆ อารมณ์ที่เข้ามากระทบผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กายและใจของเราครับ
ถ้าจะสรุปหัวใจสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือการทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะคะว่านันทิเนี่ยไม่ใช่แค่ความสุขธรรมดา แต่เป็นความเพลินที่เกิดจากการเข้าไปยึดติดในประสบการณ์ต่างๆ ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง หก ของเรา และการฝึกฝนที่จะรู้เท่าทันไม่ไหลตามไปกับความเพลินนั้น ด้วยการเห็นความไม่เที่ยงของมันอยู่เสมอๆ นี่คือเส้นทางโดยตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะนำเราไปสู่การดับสิ้นแห่งทุกข์ แล้วก็พบกับความหลุดพ้นของจิตใจอย่างแท้จริง
ในเมื่อคำสอนชี้ว่านันทิเกิดจากการกระทบกันของอายตนะกับอารมณ์ที่น่าพอใจใช่ไหมครับ ลองสังเกตดูสิครับว่า ถ้าเราฝึกที่จะรู้ทันความรู้สึกเพลินหรือพอใจที่มันผุดขึ้นมาณขณะจิตแรก ๆ เลย ก่อนที่มันจะก่อตัวกลายเป็นความยึดติดเหนียวแน่น หรือกลายเป็นความคิดปรุงแต่งไปเรื่อยๆ การเข้าไปเห็นมันแค่ในฐานะความรู้สึกที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติเนี่ย จะช่วยเราเห็นความไม่เที่ยงของมันได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ดับวงจรของนันทิได้ตั้งแต่ต้นทางหรือเปล่า นี่อาจจะเป็นเหมือนการฝึกจับสัญญาณแรก ๆ ก่อนที่มันจะลุกลามก็ได้นะครับ ลองไปสังเกตกันดูครับ